หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตี 5 58 นาทีนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ช่วงเช้าๆ แม่ชีแม่ขาวจะมาช่วยงาน นี่นะครับ จิตอาสานะครับ แผนกผักนะครับ แผนกผักนี้แม่ชีเรียม ปิตพรหมนะครับ ดูแลพวกผักพวกผลไม้นะครับ ผลไม้อยู่โน่นนะครับ แต่ผักอยู่นี่นะครับ นะครับ แผนกซีลนะครับนี่ ซีลทุกอย่างนะครับ แม่ชีอ้อยนะครับนี่ เด้อนะครับ อยากถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมจะได้จำได้นะครับ ผู้ใดมาเยี่ยมที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อจะได้จำแม่ชีแม่ขาวได้นะครับ ผู้ใดไม่มีเงินก็มาขอได้นะครับ <laughs> อิหยัง บ่ นะครับ ใจดีทุกคนนะครับ แม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
แม่ต่อยเราหัวเราะอยู่ซุมื้อแล้วว่า
นี่ใจดีที่สุดนะครับ แม่ชีเพนนี่นะครับ ขอได้นะครับ ใครขาดปัจจัยมาขอได้นะครับ <laughs> แม่ชีอ้อยนี่ยิ่งใจดีนะครับนี่ ยิ้มตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ใครไม่มีตังค์ก็มาขอได้นะครับ ส่วนแม่ชีจิ๊บนี่ต้องพิจารณาพิเศษนะครับ
เข้าให้ถูกนะ เข้าให้ถูกนน
แม่ชีจิ๊บยังไม่โตนะครับนี่นะครับ ใจดีทุกคนนะครับ แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อ แต่ต้องมาให้ถูกเวลานะครับ มาไม่ถูกเวลานี่ก็แบบหนึ่งนะครับ เอ้า ผลไม้บ่มีติมื้อนี้เนาะ เด้อนะครับนี่ แผนกของหวานนะครับ ขนมบิณฑบาตตั้งแต่ออกพรรษาโน่นนะครับนี่ แต่งานกฐินมื้อนี้เนาะ ขอโทษขออภัยนะครับ ท้วงแรงเป็นพิเศษ
แม่ชีใจดีไหมล่ะ มีอะไรก็แพงเก็บ
เด้อ นะครับ ใครไม่มีเงินก็มาขอยืมกับแม่ชีกิ๊บนวลแย้มได้นะครับ เปิดมุกใหม่นะครับนี่ ใจดีที่สุดก็คือแม่ชีแม่ขาวนี่นะครับนี่ พูดเล่นนะครับ อย่าไปถือสานะครับ ถ้ามาจริงๆ อาจจะได้อย่างอื่นนะครับ เด้อนะครับ แม่ชีสุภาพ สุภาพสานนท์ สุภาพโพธิยะนะครับ ไม่รู้ มาเมื่อไหร่ก็ผิดเมื่อนั้นนะครับนี่ สุภาพโพธิยะนี่บ้านแสนสุขเด้เนาะ สุภาพสานนท์จังอยู่นี่เนาะ เด้อนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ นะครับ โชคดีนะครับ ผมอาตมาภาพนะครับ ชื่อไม่คล้องกับคนอื่นนะครับ ก็เลย <laughs> หยัง เอ้า
ออกมาดูแลปู่
ผู้ใด โอ้ ดูแลปู่เนาะ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ
แม่นออกมาซอย
บ่ได้ตำบักหุ่งบ่มื้อนี้
ตำค่ะ
บ่ได้ตำติ
ไม่ตำ
นะครับ ก่อนจะตำมะละกอก็ตำแตงโมก่อนนะครับนี่
ตำไทยนะ วันนี้ตำ
โอ้ อัน ใส่หยังจะว่าเป็นตำไทยอย่างนี้
โอ้ย ใส่กุ้งแดงเนาะ บ่ใส่ปลาแดกก็ตำไทยตัว
นี่นะครับ นี่กำลังจะมาเถียงกับแม่ครัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตี 5 58 นาทีนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ช่วงเช้าๆ แม่ชีแม่ขาวจะมาช่วยงาน นี่นะครับ จิตอาสานะครับ แผนกผักนะครับ แผนกผักนี้แม่ชีเรียม ปิตพรหมนะครับ ดูแลพวกผักพวกผลไม้นะครับ ผลไม้อยู่โน่นนะครับ แต่ผักอยู่นี่นะครับ นะครับ แผนกซีลนะครับนี่ ซีลทุกอย่างนะครับ แม่ชีอ้อยนะครับนี่ เด้อนะครับ อยากถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมจะได้จำได้นะครับ ผู้ใดมาเยี่ยมที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อจะได้จำแม่ชีแม่ขาวได้นะครับ ผู้ใดไม่มีเงินก็มาขอได้นะครับ <laughs> อิหยัง บ่ นะครับ ใจดีทุกคนนะครับ แม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
แม่ต่อยเราหัวเราะอยู่ซุมื้อแล้วว่า
นี่ใจดีที่สุดนะครับ แม่ชีเพนนี่นะครับ ขอได้นะครับ ใครขาดปัจจัยมาขอได้นะครับ แม่ชีอ้อยนี่ยิ่งใจดีนะครับนี่ ยิ้มตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ใครไม่มีตังค์ก็มาขอได้นะครับ ส่วนแม่ชีจิ๊บนี่ต้องพิจารณาพิเศษนะครับ
เข้าให้ถูกนะ เข้าไม่ถูกโดน
แม่ชีจิ๊บยังไม่โตนะครับนี่ นะครับ ใจดีทุกคนนะครับ แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อ แต่ต้องมาให้ถูกเวลานะครับ มาไม่ถูกเวลานี่ก็แบบหนึ่งนะครับ เอ้า ผลไม้บ่มีติมื้อนี้เนาะ เด้อนะครับนี่ แผนกของหวานนะครับ ขนมบิณฑบาตตั้งแต่ออกพรรษาโน่นนะครับนี่ แต่งานกฐินบุนี่เนาะ ขอโทษขออภัยนะครับ ทวงแรงพิเศษ
แม่ชีใจดีไหมล่ะ มีอะไรก็แพงเก็บ
เด้อ นะครับ ใครไม่มีเงินก็มาขอยืมกับแม่ชีกิ๊บนวลแย้มได้นะครับ เปิดมุกใหม่นะครับนี่ ใจดีที่สุดก็คือแม่ชีแม่ขาวนี่นะครับนี่ พูดเล่นนะครับ <laughs> อย่าไปถือสานะครับ ถ้ามาจริงๆ อาจจะได้อย่างอื่นนะครับ เด้อนะครับ แม่ชีสุภาพ สุภาพสานนท์ สุภาพโพธิยะนะครับ ไม่รู้ <laughs> มาเมื่อไหร่ก็ผิดเมื่อนั้นนะครับนี่ สุภาพโพธิยะนี่บ้านแสนสุขเด้เนาะ สุภาพสานนท์จังอยู่นี่เนาะ เด้อนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ นะครับ โชคดีนะครับ ผมอาตมาภาพนะครับ ชื่อไม่คล้องกับคนอื่นนะครับ ก็เลย <laughs> อย่าง เอ้า
ออกมาดูแลพ่อ
ผู้ใด
ดูแลปู่
โอ้ ดูแลปู่เนาะ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ
แม่นออกมาซอย
บ่ได้ตำบักหุ่งบ่มื้อนี้
ตำค่ะ
บ่ได้ตำติ
ไม่ตำ
นะครับ ก่อนจะตำมะละกอก็ตำแตงโมก่อนนะครับนี่
ตำไทยนะ วันนี้ตำ
โอ้ อัน ใส่หยังจะว่าเป็นตำไทยอย่างนี้
โอ้ย ใส่กุ้งแดงเนาะ บ่ใส่ปลาแดกก็ตำไทยตัว
นี่นะครับ นี่กำลังจะมาเถียงกับแม่ครัวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ วันนี้มาสายๆ นะครับ โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อ มาสายขนาดไหนก็เจอแต่หน้าเดิมนะครับ เอ้า ล้างผักบ่นี่ สิไปใส่หยังเนี่ย ใส่แกงอ่อมนะครับ ไม่ใช่แกงจืดนะครับ ยัง ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ แอบมาถ่ายภาพนะครับเนี่ย เดินวนไปวนมาอยู่นี้นะครับ นี่ภัตตาหารถวายพระนะ เต็มหม้อเลยนะครับ เขาเรียกอะไรล่ะนี่
เช้านี้ค่ะ ต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่าย เมื่อวานนี้ก็จับฉ่ายไม่ใช่เหรอเนี่ย
คือว่ามันยังไม่เข้าเครื่องค่ะ อย่างน้อยต้อง 2 วัน
โอ้
ถึงจะได้ทานเมนูนี้
โอ้ นะครับ ต้องอายุให้ยืนให้ผ่าน 1 วันไปได้ก่อนนะครับ ต้มจับฉ่าย นี่นะครับนี่ เจ้าของร้านมาเองนะครับ ร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับ เด้อกว่าจะได้ภัตตาหารถวายพระนะครับ บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าทำวันนี้ได้ฉันวันนี้นะครับ นี่ 2 วันนะครับ โอ้ นะครับ เรื่องฉันเรื่องใหญ่นะครับ เรื่องไม่ได้ฉันยิ่งใหญ่กว่าอีกนะครับนี่ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้มาสายๆ นิดนึงนะครับ หนุ่มน้อยอะตอมนะครับนี่ เด้อนะครับ เรียกแต่หนุ่มน้อยเพื่อจะย่นอายุตัวเองให้มันดูไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นี่แผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถ่ายภาพแผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ไม่รู้ได้อะไรถวายหลวงตานะครับนี่ เฮ็ดหยังถวายหลวงตามื้อนี้
มื้อนี้จะทำยำปลา ต้มปลา ปิ้งปลาเหมือนเดิม
ยำปลา ต้มปลา ปิ้งปลา มีแต่เมนูปลาอย่างเดียวนะครับนี่ ปลานี่จำกัดอยู่บ่ ปลาต้องเป็นปลาแนวใดนี่
จำกัดค่ะ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลา ไอ้ ยกเป็นปลาทะเล
เอา ปลาทะเลบ่ได้เลยบ่นี่ ปลาทะเลไม่ได้นะครับ
และปลาน้ำจืดเท่านี้มันก็เป็นบางอย่าง พวกปลาคัง ปลาสวายนี่ก็บ่ได้
อ๋อ
ปลาดุกก็ไม่ฉันอีก
เห็นแต่พี่เขยว่า อัน ปิ้งปลาดุก ได้กินปิ้งปลาดุกซื่อๆ วิ่งมัน เอ้า อิหยังคือสิแค่ได้กินปิ้งปลาดุกซื่อๆ ก็วิ่ง โอ้ย มันสิบ่วิ่งง่ายให้แต่ว่า <laughs> เด้อนะครับ โอ้ย นะครับ แล้วแต่ใครแต่มันนะครับ กับผมอาตมาภาพนี้ไม่แพ้นะครับ แพ้แต่มีน้อยนะครับ <laughs> ไม่ใช่มองหน้าเลยนะครับ แพ้แต่มีน้อยนะครับ มีมากไม่แพ้นะครับ
ปลาสวายหรือปลาบึก ปลาคัง
พวกมันหลายๆ นี่บ่ได้เลย ปลาที่มันเยอะๆ นี่
เห็น
แสลงโรค
แสลงโรค พระเดชพระคุณหลวงตานี่โรคเยอะนะครับ
ลูกแล้วไปฉันอยู่บ้านแม่ที่พยองนั่นน่ะ ก็ได้เรื่องเลย
ได้เรื่องเลยที่ โอ้ นี่นะครับนี่ กับผมอาตมาภาพก็เพิ่งรู้นะครับ วันเดินทางมาด้วยกันเมื่อวานนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็ย้ำกับลูกศิษย์ลูกหานะครับ อย่าไปฉันอาหารแสลงนะครับ มันจะมีอาการนะครับ <laughs> โดยเฉพาะพระจักริดนะครับ พระจักริดหลวงพี่แดดนะครับ ไปฉันของแสลงแล้วมันจะนะครับ น้ำมูกน้ำตาไหลนะครับ โอ้ย เพิ่นสิแนะนำเรื่องอาหารแสลงนี่พิเศษนะ แต่ไม่รู้ว่าแสลงอะไรบ้างนะครับ ต้องสังเกตดูนะครับ เด้อ
หลวงตาเนี่ย เครื่องหมักของดองก็บ่ได้จักอย่างแล้ว
โอ้ แนวแซ่บได้ ส้มปลาน้อย
บ่ได้เลย
ผักหยังก่อ ส้มผักเสี้ยน ส้มผักบัว ส้ม
บ่ได้อีก
บ่ได้จักอย่าง
ค่ะ
ไม่ได้สักอย่างนะครับ
นานแล้วแบบนั้น
ไม่ได้ฉันนานเลยเด้อ ไอ้พวกของดองนี่ค่ะ
หน่อไม้ส้มแฮงผิดหลายติ
หน่อไม้
หน่อไม้
ก็ไม่ได้ได้แล้ว
หน่อไม้ก็ไม่ได้แล้ว
แต่ก่อนเนี่ยฉันพวกตำนี่ ตำถั่ว ตำแตง ตำมะละกอนี่ฉันอยู่ เดี๋ยวนี้หมดทุกอย่างเลย
ได้แต่ปลาอย่างเดียว ปลาก็เป็นบางอย่างเนาะ เด้อนะครับ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ใจมาอีกเด้อ
นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าพออายุมากมานี่ร่างกายไม่รับนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าถ้าขืนฉันลงไปนะครับ ร่างกายมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ นะครับ มีเป็นปัญหาตลอดทั้งวันนะครับ ก็เลยต้องให้นี่นะครับ นี่แม่ชีพี่สาวนะครับ พร้อมกับญาตินี่นะครับ ตะไคร้นี่บ่ผิดบ่ ตะไคร้นี่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตะไคร้นะครับนี่ โอ้ย นะครับ ถ้าอายุมากมาก็คงจะคล้ายๆ กันนะครับ แต่ละท่านแต่ละคนนะครับ